เติมรถยนต์ทั้งคันได้สี่ล้อ มอเตอร์ไซค์ได้อีกหนึ่งคัน เครื่องเติมลมจาก BOSCH นะ ตัวมันเล็กนิดเดียวเลยนะ มันจะใช้งานได้จริงไหมทดสอบเติมลมล้อรถยนต์ล้อใหญ่ๆ ขนาด สิบแปด นิ้วแบบนี้นะ เฮ้ย ตัวมันเล็กแค่นี้ก็ถือว่าเติมลมได้ไวนะ การใช้งานก็ง่ายนะ เราแค่กดปุ่มสีแดงเปิดเครื่องตรงนี้นะ แล้วเราสามารถที่จะกำหนดแรงดันลมได้เป็นแบบ พี เอส ไอ เนี่ยเราก็กดไปเลยบวกหรือลบจะเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ส่วนถ้าใครไม่ชอบจะเอาเป็นโหมด เค พี เอ หรือเป็นโหมดบาร์เนี่ยเขาก็มีมาให้กดปุ่มเล็กๆตรงกลางตรงนี้หรือถ้ากดค้างไว้เนี่ยแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี ติดมาให้ตรงนี้ พอเอามาทดสอบใช้งานจริงไม่ผิดหวังครับอันนี้จะสูบลูกฟุตบอลเนี่ยเขาก็มีมาให้ จะสูบเป็ดสูบไก่เนี่ยที่มันเป็นลูกยางห่วงยางเอาไปลอยน้ำให้เด็กๆนะเขาก็มีจุกมาให้ครบเลยนะ และมีที่เก็บมาให้ในตัวแบบนี้เลิกใช้ก็ปิดฝาเนี่ยเป็นไงไม่ต้องกลัวหายสะดวกสบาย ตัวนี้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ สิบ นาที แล้วก็ต้องพัก สิบ นาที ถึงจะใช้งานต่อเนื่องได้อีกนะครับผมเติมลมสี่ล้อเข้าไปเนี่ยวัดอุณหภูมิความร้อนไอ้ตรงสายต้นๆตรงนี้ได้นะถึง หกสิบ องศาเลยนะเขาจะมีป้ายเตือนติดมาให้เราเลยตรงนี้ว่าระวังความร้อนตรงสายตรงนี้นะเนี่ยช่วงต้นๆตรงนี้พอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C มาให้ มีสายมาให้พร้อมเลย เอาไปชาร์จกับ ยู เอส บี ในรถยนต์ก็ได้ หรือจะชาร์จกับ power bank ที่เรามีก็ได้นะ หน้าจอก็จะทำการชาร์จให้เราทันที ตัวนี้เขาจะรับประกันให้เรา หนึ่ง ปี และข้างกล่องเนี่ยเขาระบุมาอย่างชัดเจนเลยว่าชาร์จแบตเตอรี่เต็มหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถเติมลมยางได้ถึง หก เส้นกันเลยทีเดียวนี่ชัดเจน คุณต้องชอบสินค้าที่มีแบรนด์ดังๆแบบนี้ก็คือคุณภาพเนี่ยมันเชื่อถือและไว้ใจได้ ใครอยากได้แล้วไม่ต้องไปเสี่ยงกับของปลอมนะตะกร้าแบรนด์แท้ปักไว้ให้แล้วตรงนี้กดเข้าไปดูราคาโปรโมชั่นได้เลยครับ